สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกันอีกแล้ว วันนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชม รถเข้าใหม่ ซึ่งบอกได้เลยว่าพี่ๆหลายคนตามหามากๆสำหรับตัว ISUZU MU-X บอกได้เลยว่าวันนี้มีเข้ามาให้แล้ว ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบสี่ พร้อมกุญแจ keyless มาแล้วเรียบร้อย ใครกำลังตามหาอยู่คลิปนี้ไม่ควรพลาดรุ่นท็อปสุดอีกด้วย จะน่าใช้งานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ได้เป็นตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ลูกค้าหลายคนตามหากันมากๆ ได้เป็นตัวรถ ISUZU MU-X รุ่น สามจุดศูนย์ DVD รถขับ สอง ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ ได้เป็นตัวรถสีขาวมุก ออปชั่นครบๆ น่าใช้งาน และวันนี้ปุ่นจัดมาให้ในราคาพิเศษค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติ หกแสนแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาหาปุ่นได้เลยที่ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆ เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษไปเลย คันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆสักคันหนึ่งไปใช้งาน ห้ามพลาดเลยสำหรับคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถคันนี้กันก่อน ด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ สภาพสวยสภาพดีมากๆ ได้เป็นตัวกระจังด้านหน้าแบบโครเมียม มาพร้อมกับตัวด้านหน้าตัวรถ ซึ่งได้เป็นตัวเลนไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย ด้านล่างกันชนสภาพดีค่ะ ได้เป็นตัวชุดไฟตัดหมอกพร้อมกับตัวไฟ daylight ซึ่งด้านหน้าของเขาก็จะได้เป็นตัวสีเทาประกายมุกแบบนี้อยู่ที่ด้านล่างตัวรถด้วยนั่นเอง รุ่นท็อปสุดสภาพสวยสภาพดีเลย ด้านข้างตัวรถสีขาวมุกสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา และได้เป็นตัวล้อแม็กลายเดิมมาจากโรงงานก้านคู่แบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งค่ะ ซีรีส์ยางสองคันนี้ สองห้าห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นิ้วนั่นเอง สำหรับตัวบันไดด้านข้างตัวรถก็มีติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยสามารถใช้งานได้ตามปกติอีกด้วย เดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง ซอกซับในฝั่งคนนั่งตรงนี้ได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ มาพร้อมกับตัวนี้เลยรอยเม็ดอาร์คด้านบนตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ซึ่งภายในตัวรถคันนี้ได้ใช้เป็นตัวภายในคอนโซลสีดำค่ะ ภายในสีดำคอนโซลสภาพดีมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้า ได้เป็นตัวคอนโซลที่สภาพสวยมากๆ หน้าจอเดิมมาจากโรงงาน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวแอร์เป็นแบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล และสำหรับคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายขับขี่สนุกหัวเกียร์ตกแต่งมาด้วยตัวลายไม้เช่นเดียวกัน ซึ่งสำหรับตัวเบาะของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยเลย ไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาด รถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานกันมากๆ และสำหรับตัวระบบเสียงของเขาก็จะได้เป็นตัวแบบ Live Surround Sound มาแล้วเรียบร้อย เสียงดังกระหึ่มเหมือนดูเรียนโรงหนังอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อที่ด้านท้ายของตัวรถคันนี้ ด้านบนของตัวรถนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวราวหลังคามาให้พร้อมติดตั้งแหลกไว้บรรทุกของ มาพร้อมกับตัวเสาอากาศแบบครีบฉลาม และได้เป็นตัวสปอยเลอร์ พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สาม ด้านตัวไฟท้ายรถสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว มาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังและด้านหลังกันชนสภาพดีอีกด้วยสำหรับรถคันนี้ค่ะ พามาชมโครงสร้างรถยนต์ด้านท้าย เขาได้เป็นตัวโครงสร้างเดิมๆ รอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขเลยค่ะสำหรับตัวคันนี้ แอร์ราวสามแถวตอนติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลแถวตอนที่สอง ดูหนังฟังเพลงเปิดการ์ตูนให้เด็กๆเดินทางไกลคันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ สะดวกสบายกันมากๆ อันนี้ปุ่นทำการพับเบาะแถวตอนที่สามให้ดูพื้นที่ภายในถือว่ากว้างกันมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถปุ่นพามาดูกันต่อได้เป็นตัวสีด้านท้ายที่สภาพดี ด้านข้างสีสวยเรียบเนียนเสมอ ซึ่งคันนี้อย่างที่บอกไป ได้เป็นตัวกุญแจ keyless มาแล้วเรียบร้อย เขาก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่มเปิดและปิดรถได้จากตรงนี้เลยค่ะ ซอกด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับมาพร้อมกับตัวหัวน็อตสภาพดีได้สติกเกอร์บอกลมยางเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการสาดสีมา พร้อมกับตัวด้านบนที่ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ หัวน็อตด้านข้างประตูฝั่งคนขับสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขหัวน็อตมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน ฝั่งคนขับปรับแบบออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกอีกด้วยค่ะ กระจกมองข้างของเขาได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองและพับเก็บแบบไฟฟ้า พวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด รับสายสามารถใช้งานได้จากตรงนี้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้าน ตัวเบาะฝั่งคนขับสภาพดีมากๆ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และยังได้เป็นตัวปรับไฟฟ้ามาแล้วถึง แปด ทิศทาง ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นของเขาจัดมาให้แบบเต็มคันมากๆ และที่สำคัญราคาดีอีกด้วย และเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆมาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้กันต่อค่ะสำหรับ Isuzu MU-X คันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo เรียบร้อยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลสภาพดี ห้องเครื่องไม่มีคราบหรือร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน รถเพิ่งเข้าใหม่จริงๆยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือสปาใดๆ มาพร้อมกับตัวโครงสร้างรถยนต์เดิมๆ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานหัวหมุดเดิมสภาพดี คันด้านหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือเกิดอุบัติเหตุชนหนักค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนกับอีก สามพัน กว่าโลเท่านั้น หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีไขได้เป็นตัวฝาเดิมมาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างก็ยังอยู่ครบ ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพดีพร้อมใช้งาน ได้เป็นตัวรุ่นท็อปออปชั่นครบๆในงบราคาพิเศษเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่ต้องการหรือว่ามองหาอยู่คันนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอน ใครนะคะที่ว่าสนใจคันนี้รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ